กราบสวัสดีครับ กับผม มาจากช่อง กาย สกาย ก็ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรทำนะ มาเยี่ยมชมท่านผู้ชมเฉยๆไม่ได้มาทำอะไรหรอก ก็แค่ร้อน ร้อนมากเลยดูเหงื่อดิครับ โอ้โห เหงื่อ ก็ร้อนนะ ไม่รู้เป็นอะไร ร้อนชิบหายเลย คิดว่า ก็ จะมารีวิวโทรศัพท์ให้ดู นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้แพงมากเลยครับท่านผู้ชม ดู นี่ เครื่องนี้ เราจะขายว่า ขายกี่บาทวะท่านผู้ชม ขายกี่บาท ขายกี่บาทครับ โอ้โหเครื่องนี้ ดูครับรอบๆปั๊บโอ้โห โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชม ดูรอบๆครับ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านครับ ปาก เอาครับดู ท่านผู้ชมคิดว่า หน้าจอมันจะติดไหมอ่ะ ฮะ ใครบอกว่าไม่ติดเมนลงมา ใครบอกว่าติดเมนมาเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ แล้วก็ เปิดให้ดูนะครับตอนนี้เลย นะดู นี่ไงปุ่มมัน ดูนะ เนี่ย แล้วก็จะกดนะ ดู กดโอ้ยเห็นตัวเราไอ้ห่าเอ้ยก็หล่อเถอะว่ะเฮ้ย มึงไม่เบิ้ โอ้หล่อว่ะเฮ้ย ดูนะครับท่านผู้ชมเราก็จะกด ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ้าวไม่ขึ้น อะไรวะ เริ่มปิดเครื่อง เฮ้ยเปิดเครื่องแล้วท่านผู้ชมเปิดเครื่องแล้วท่านผู้ชม ดู เปิดเครื่องแล้ว อันนี้ก็ เขาว่ารุ่นอะไรนะ ซัมซุงเหรอ ซัมซุง ก็ ซัมซุง ฮีโร่ ท่านผู้ชมดูไหมนะจะเปิดให้ดู ติดไหมอ่ะ ติด ติดอยู่ ดูว่ามันจะติดไหม ติดไหมอ่ะ จะติดก็ไม่ติดนะ ดู ติดไหม ไม่ติดโอ้โหฮ่านี่ เอาแตก ดูใหม่อีกรอบ ครับ ก็จะแกะให้ดูนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงทำไมถึงติดแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู คาดว่า จะแกะให้ดู นะ แกะให้ดู ไม่ติดเลย โอ้โหว่าจะเอามาให้ดูทำไมมันไม่ติดวะ โอ้โหดู โอ้โห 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 เหมือนแตกเลยครับ งั้น จะแกะให้ดูนะครับ ไป ก็ เขาเรียก นี่นะ มันเปิดไม่ติดนะครับ ดู เปิดไม่ติดติดละท่านผู้ชมติดละ อันนี้คือรูปผมเองนะครับดู นะครับนี่ดูนี่ แอปพลิเคชันอันนี้คือแม่ผมนะครับ คือแม่ผมนะครับดู ก็ เอาไปดูนี่ครับ เข้าได้นะครับเข้าได้นี่ ดูนะสภาพของมันเป็นไง นี่ เข้าได้นะครับนี่ เข้าได้นะ งั้นเรามาแกะดูกันนะครับ ขออนุญาตดับก่อน ครับเราก็จะเริ่มแกะเลยนะครับ แกะนะครับแกะแล้ว ที่ติดไว้ แกะแล้ว แกะเลย แกะเลย เอา แกะเลยแล้วครับแกะแล้วดู อ้าว <laughs> แบบนี้ เอาไว้ก่อน นะครับโอ้ย ดูละ ดูครับท่านผู้ชม ดูสภาพมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห ดู ตัวแตกตัวแตก ก็ผมจะอธิบายให้ฟังนะ ทำไมตัวนี้มันถึงแตกนะ ตอนผมเล่นโทรศัพท์เนาะเล่นเกมนี่แหละ เล่นแล้วหัวร้อนยังไงงั้นไม่รู้ เอาตรงนี้แหละนี่ ฮุบเลยครับโอ้โหผลออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มันก็จะเป็น อย่างนี้ แบบนี้นะ เนี่ย อันอยู่ ฮะ โอ้โห ดู แต่มันก็ แต่มันก็ยังเล่นได้ เล่นได้นะโอ้โหซ้ำๆเลย ดู โอ้โห แล้วก็ คาดว่าหน้าจอมันจะติดไหม มาดูกัน นี่ผมจะเปิดให้ดู นะครับ ครับติด นะครับ ติด เราเลือกปลดล็อกเลย ปลดล็อกเลยนะครับ ปลดล็อกไม่ได้วะค้างวะ แป๊บนะครับ ทำอยู่นะครับ นี่ก็ นี่ครับออกมาแล้ว นี่ นะแล้วก็มาดูสภาพที่ทำเมื่อกี้กัน เมื่อกี้เราทำอะไรแต่หน้าจอมันจะดับไหมถ้าทำแบบนั้น ดู นี่ โอ้ย ดูครับ ติดเสยครับติดเสยครับติดเสย เลื่อนเสยมันก็ไปเสยครับดู แล้วผมกดออก กดออกตรงไหนนะตรงนี้เนาะใช่ปะ กดปั๊บออกเฉย พอผมกดดับหน้าจอนะครับตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ พอจะดับหน้าจอ ปึ๊บ ไม่ใช่ดีกว่า เสียงขึ้นนี่ดับตรงนี้ นะครับ กดดับปึ๊บ เอาให้ดูชัดๆเลย เนี่ย3ชิ้น แล้วก็จะเปิดให้ดูว่ามันจะติดไหมเราจะกดตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะกด ปั๊บ พูดว่าผมจะไม่ เอาให้ดูอ่ะตรงนี้ผมจะตรงนี้นะ ท่านผู้ชมก็จะได้รู้ว่าตรงนี้มันก็กดได้ ดู แยกชิ้นส่วนกันแล้วครับดูนะ ได้เฉยครับ แล้วก็ปลดล็อกกัน อันนี้คือรูปของผมตอนม.3 ม.4 ครับ ก็หล่อเลยม.3 ม.4 แล้วดับขึ้นใหม่ม.3 ม.4 นะครับก็จะปลดล็อกกัน ปลดล็อกกันไหม เลื่อนได้ไหม เลื่อนได้ไหม เอ้ย ไม่ได้วะเฮ้ยค้างวะเออได้ละ นี่ท่านผู้ชมดู ดูนะ ได้นะครับได้นะครับเนี่ย เฮ้ยกดเข้า YouTube นะ โอ้ ได้ละ YouTube เนี่ย ได้นะครับ ดูได้ <laughs> ดูครับ นี่ ดูได้นะครับ ดูได้ นี่ กดออกเลยครับ ดูได้นะครับ โอเค แสดงว่ายังไม่ตาย ยังใช้ได้นะครับ ประกอบเข้าเครื่องเลย ปึ๊บ แล้วก็จะมาประกอบกัน ยังไม่ดับนะครับ ยังไม่ดับ ผมก็จะทำเหมือนเดิม กาวอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้ไง โอ้เหงื่อ โอ้ แล้วก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ดู เหมือนเดิม เหมือนเดิม ครับ พันพันรอบๆ เหมือนเดิมนะครับ พันไป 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 โอ้เหงื่อ ดูครับ เรียบร้อยเหมือนเดิม เลยกดเปิด กดเปิด ดูครับท่านผู้ชม ดูนะครับ มันยังได้เลย นี่ โอเคครับ ได้เลยครับ แต่ว่ามันมีเพลงไหมอะ ไม่รู้ ไม่ได้เข้าเช็คดูนะ เดี๋ยวจะลองเข้าเพลงดู แล้วเพลงอยู่ไหนล่ะ ไปแล้วครับ ไปเข้าแอปเพลงก่อน เข้าไปโทรศัพท์ ดูว่าเพลงอยู่ไหน นี่เหรอ อันนี้น่าจะเพลงครับ ไม่โฟกัสอะ เข้าเพลง นี่ไง แล้วก็มันมีเพลงอยู่ มันมีเพลงอยู่นะ เนี่ย นี่ ดูนะครับ เนี่ย เพลง ได้ เนี่ย ลำโพงยังดีอยู่เลยนะ ดูลำโพง แจ๋ว ดูครับ ได้นะครับ นี่ ดู ดูได้ครับ แจ๋วมากเลยครับ แล้วก็จะมีเพลงอะไร โอ้ เพลงนี้ก็มีครับ โอ้โห ยังตาอายแต่เศร้า อะไรคิดฮอดเจ้า สู่เศร้าสู่แลง ก็อะไร มี อยู่บ่ได้เพลงของครูอภิวัฒน์นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมเพิ่งหัดทำคลิปเองครับ ผมยังไม่เก่งเท่าไหร่ พูดย้ำเพียงอะไรก็ขอโทษขออภัยขออภัยด้วยนะครับ พูดมาครับ ผมเพิ่งทำคลิปใหม่ ทำคลิป อะไรล่ะทำอัดคลิปมาใหม่ ผมยังทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงโอ้เศร้าเศร้าเศร้า ก็ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ผมก็เพิ่งหัดทำคลิป อะไรล่ะเพิ่งหัดทำคลิป ไม่นาน ก็ทำไม่งั้นเนี่ยเผื่อ มีรายได้เสริมมาก็ทำคลิปต่อไปกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ